และนี่คือศูนย์ซ่อมสีตัวถังมาตรฐานอันดับหนึ่ง เอ็ม จี ประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับ เอ็ม จี ประเทศไทยได้มีการจัดงาน เอ็ม จี Skill Contest สองพันยี่สิบสาม ขึ้นมานะครับ และ MG Able ได้ส่งทีมช่างเข้าร่วมการแข่งขันในหมวดสาขาศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง จากคู่แข่งขัน เอ็ม จี ทั่วประเทศไทยนะครับ ศูนย์ MG Able Motor ของเราได้อันดับหนึ่งโดยทักษะในการแข่งขันนะครับมีดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับการเตรียมพื้นผิวก็จะประกอบด้วยงานโป๊สี พอโป๊สีเสร็จเราขัดสีโป๊แล้วก็มาพ่นพื้นนะครับ แล้วก็ขัดสีพื้นให้เรียบเพื่อจะรอการพ่นสีต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่สองในวันประกวดนะครับ Skill Contest เขาจะตรวจในขั้นตอนการผสมสีนะครับ ซึ่งเขาจะวัดจากความเหมือนของสีเฉดสีต่างๆ โดยอาศัยเครื่องวัดที่มีค่ามาตรฐานก็คือเครื่องวัดค่าสีเครื่องนี้นะครับ ศูนย์ MG Able ของเรามีใช้งานกับรถทุกคันแน่นอนครับ ขั้นตอนที่สามนะครับในวันประกวด Skill Contest ก็คือขั้นตอนการพ่นเคลือบสีนะครับ ก็คือเขาจะดูความเงาสีเรียบสม่ำเสมอ ไม่มีเม็ดฝุ่นไม่มีตาปลาซีมิไนท์ต่างๆนะครับ วันตรวจเขาจะมีเครื่องวัดความเงามาตรวจด้วยครับ นี่ครับคือแชมป์ประเทศไทยในการแข่งขัน MG Skill Contest งานซ่อมสีและตัวถัง Able Motor ก็ขอขอบคุณแชมป์ประเทศไทยก็คือพี่วุฒินะครับกับพี่สมศรีที่สร้างชื่อเสียงให้กับเรา แล้วก็ทำให้ลูกค้ามั่นใจมากขึ้นในการเข้าใช้บริการที่นี่นะครับ ได้ชิ้นงานที่มีคุณภาพกลับไปศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง MG Able Motor ปทุมธานี